ไม่ทำน้องร้องไห้เราไม่ขอโทษขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจยอมรับ ในความเจ็บของตัวเองซะยอมรับ ในความเจ็บของตัวเองซะ ฉันได้ทำแล้วฉันได้พูดแล้วแล้วฉันจริงใจกับความรู้สึกตัวเองนี่คือเรื่องที่หนึ่งแต่เรื่องที่สองก็คือ การรับผลของมันอะให้ได้อะ ต้องยอมรับก่อนว่ายังไงก็เจ็บ ไม่ต้องไปฝืนว่าแบบเอยฉันอยากหายเร็วๆฉันอยากจะ ออกจากความเจ็บให้ได้เร็วๆหรือฉันไม่อยากรู้สึกผิดหวังเร็วๆอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ น้องอาจจะก็คือข้อที่สองคือยอมรับ ในความเจ็บของตัวเองซะ ตายแล้วพี่ทำน้องร้องไห้เราไม่ขอโทษ
ขอโทษ
พี่จะบอกว่ามันไม่มีทางออกอื่นเลยอะค่ะ นอกจากผ่านความเจ็บนี้ไปให้ได้ เท่านั้นเองมันไม่มีเร็วด้วยนะไม่มีทางลัดเลยด้วย อืม แล้วพอผ่านไปได้อะน้องจะโอเคมากๆค่ะอย่าหนีมันนะอย่าหนีมัน
คือ อ่า หนูเชื่อว่าหนึ่งคือมันอาจจะไม่ได้ใช่วีนัสคนเดียวมันอาจจะ ทุกๆคนด้วยมันคือทุกคนมันก็ต้องรักครั้งเดียวใช่ไหมมันก็ต้องมีด้วยแต่ว่า
อืม
วีนัสวันนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวแทนให้ทุกคนละกันว่า ท้ายที่สุดแล้ว เราทำตามหัวใจค่ะเราไปบอกรักเขาได้เลยไม่ว่า feedback จะเป็นยังไงก็เราก็ต้องรับตรงนี้ได้อย่าง
ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจาง มีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม
วู้ เพราะ
โอ๊ย
เพราะมากค่ะ
ค่ะ